สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
เจอหน้ากันต้องทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงสวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นอยากเล่นกันไหมคะ
อยากเล่นค่ะ
เกมนี้มีชื่อเกมว่า เติมใจให้กันพูดตามคุณครูสิคะ
เติมใจให้กัน
กติกาของเราก็คือ คุณครูจะมีไม้ไอติมที่เป็นรูปหัวใจแต่ละสี มีทั้งหมดกี่สีคะนับ
1 2 3 4 5
มีทั้งหมด 5 สีนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่ามีสีอะไรบ้าง
สีม่วง สีแดง สีส้ม สีเขียว สีน้ำเงิน
สีฟ้า โอเค กติกาของเราก็คือ คุณครูจะวางไม้ไอติมให้เด็กๆถอยไปก่อนค่ะ คุณครูจะมีไม้ไอติมนะคะ แล้วก็จะวางไว้ให้เด็กๆแบบนี้ ให้เด็กๆ เด็กๆ เดี๋ยว
เราจะเอาสีเขียวเอาสีส้มแล้วก็
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันคุณครูจะคน แล้วก็ให้เด็กๆ หยิบไม้ไอติมมาคนละหนึ่งสี สีอะไรก็ได้
อุ้ย
คนละหนึ่ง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  น้องนะน้องคนละหนึ่งอันพอหนึ่งอันพอนาได้สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวไหนตรงไหนสีเขียวเอานับก่อนว่ามันมีกี่
หนึ่งสอง
นี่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 นับ หัวใจนี้มีกี่
มีสาม
มีกี่อัน
หนึ่งสองสาม
มีสี่อันนาวนับหนึ่งจูน ไหน หัวใจของจูน
หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้ามีห้าหัวใจนะคะ ก็จะเติมหัวใจลงไปน้องคิง
สีส้ม
สีส้มไหนสีส้มมีกี่
หนึ่งสองสาม
เติมแล้วก็ช่วยกันเติมจนครบหัวใจนะคะ
สีเขียวค่ะ
ช่วยกันเติมค่ะ แล้วก็นับด้วยค่ะ ว่ามีเท่าไหร่ไหนทางไหน ให้เด็กๆหมุนกล่องช่วยกันนำมาช่วยเพื่อน
สีม่วงสองสอง
นับด้วย
สี่สี่ห้าหัวใจสีฟ้า M M M
โอเค เก่งมากครบแล้ ว เราต้องช่วยกันเติมใจให้กันจนครบนะคะ กิจกรรมที่คุณครูให้เด็กๆทำก็มีแค่นี้แล้วก็จบลงแล้ว เด็กๆสนุกกันไหมคะ
สนุกครับ
แล้วอยากเล่นอีกไหมคะ
อยากเล่นค่ะ
ถ้าเด็กๆอยากเล่นเดี๋ยวคุณครูจะหาเกมมาให้เด็กๆเล่นอีก แต่ไว้เราพบกันโอกาสหน้า ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้เราต้องทำอย่างไรก่อนคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ
ครู